เราจะออกไปเอาข้าวกันนะคะ
ในช่วงกักตัวนะคะ หน้าห้องเราก็จะมีเก้าอี้แล้วก็มีเลขห้องของเราไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นที่วางเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่เอาข้าวมาส่งนะคะเขาก็จะวางไว้ตรงนี้ เวลาที่เขามาส่งข้าวนะคะเขาก็จะวางอาหารไว้แล้วก็เคาะห้องนะคะ เป็นสัญญาณให้เราว่าอาหารมาส่งแล้วนะคะ
ข้าวมาแล้วค่ะ ข้าวเช้านะคะ อาหารเช้า โรงแรมชลจันทร์พัทยาบีชรีสอร์ทนะคะ เมื่อกี้ มีน้อง พนักงานโรงแรมโทรมาบอกว่าข้าววางไว้หน้าห้องนะคะ ข้าวมาส่งตั้งแต่7โมงนะคะ ตอนนี้8โมงแล้วพี่ลืมออกไปเอาเพราะว่ายังไม่หิวน้องเขาก็โทรมาบอก บริการดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมารีวิวอาหารช่วงกักตัวนะคะ พี่กักตัวที่โรงแรมชลจันทร์ พัทยาบีชรีสอร์ทนะคะ นี่เป็นอาหารเช้ากับอาหารเที่ยงนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อเช้าพี่ไม่ค่อยหิวนะคะ ก็เลยไม่ได้ทาน เก็บไว้ทานมื้อเที่ยงพร้อมกัน มีผัดมักกะโรนีนะคะ แล้วก็สลัด มื้อเที่ยงมี ผัดพริก ปลานะคะ แล้วก็มี ข้าว แล้วก็มีต้มจืดนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ อาหารที่นี่ถือว่ารสชาติดีเลยนะคะ รสชาติกลางๆทานได้ทุกคนค่ะ แล้วก็ทานข้าวไป ชมวิวนอกห้องไปนะคะ หน้าต่างตรงนี้เปิดได้นะคะ เป็นวิวสวนนะคะ อย่างน้อยก็ช่วงกักตัวก็มีต้นไม้สีเขียวๆให้เราได้ชื่นใจอยู่นะคะ 14 วันก็ กักตัวเดี๋ยวครบ 7 วันก็จะไปตรวจโควิดนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะมารีวิวให้ชมกันนะคะ พนักงานที่นี่บริการดีค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ